สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แอนนาเผยภาพเบิร์ดเทคนิค นั่งร้องไห้ กลั้นไม่ไหวปล่อยโฮ แอนนาเพื่อนสนิทของแตงโม ได้โพสต์ภาพของเบิร์ดแฟนแตงโม ที่เข้ามาเยี่ยมน้องแมว ซึ่งงานนี้ถึงขั้นหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความคิดถึง และผ่านพ้นไปแล้วกับเรื่องราวของดาราสาวแตงโมนิดา ซึ่งหลายคนนั้นยังคงโศกเศร้ากับการสูญเสียดังกล่าว และล่าสุดนั้นแอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมก็ได้มีการโพสต์ภาพทัชหัวใจของเบิร์ดแฟนของแตงโมที่มาเยี่ยมน้องแมว โดยระบุข้อความเอาไว้ว่าเบิร์ดมาเยี่ยมน้องแมว ร้องไห้ คิดถึงแตงโม ลูกๆเข้าใจความรู้สึกเลย ซึ่งงานนี้ชาวโซเชียลนั้นก็ได้ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ว่าสู้ๆนะคะคุณเบิร์ดคิดถึงน้องโม สู้ๆนะครับเบิร์ดคุณเบิร์ดตอนนี้สุขภาพจิตใจดีขึ้นหรือยัง และเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของดาราสาวแตงโมนิดานั้นก็ยังหวนนึกถึง พร้อมทั้งไม่ว่าจะผ่านพ้นไปกี่เทศกาลและไว้อาลัยให้แก่คนรัก ผู้ที่เป็นดั่งยอดดวงใจ และล่าสุดนั้นเมื่อคืนเบิร์ดเทคนิคก็ได้มีการโพสต์รูปกระทงสองใบที่ลอยอยู่ในอ่างจากุซี่ พร้อมกับรูปของแตงโมนิดาที่เอาวางไว้ไม่ห่าง และรูปสุดท้ายเป็นรูปที่เบิร์ดเทคนิคนั้นนั่งคู่กับแตงโม พร้อมกับระบุแคปชั่นใต้โพสต์ว่า You and me Melon Official Stoner บี เค เค Green Man Melon หลังจากที่ได้มีการโพสต์ลงไปก็ได้มีคนในวงการบันเทิงอาชิ กาติบและดีเจอ๋องรวมถึงแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อีกทั้งใน ไอ จี Story ของเบิร์ดเทคนิคนั้นก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่กันไว้กับกรอบรูปของแตงโม พร้อมกับรูปของแตงโมนิดาที่มีอีโมจิหน้าเศร้าอยู่ข้างแม้ว่าดาราสาวแตงโมนิดานั้นจะจากโลกนี้ไปแล้วเกือบหนึ่งปี แต่ผลงานของเธอนั้นก็ยังคงสร้างความประทับใจให้กับทุกคน รวมถึงความงดงามของเธอทั้งกายและจิตใจยังคงตาตึงอยู่ในใจของทุกคน ขอขอบคุณข่าวจาก Social News Update ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ